อันเนี้ย ก็คือเท่ากับว่า ของของสมมติว่า ของตัวเองเสร็จเลยนะคะ เมื่อกี้เนี้ยหนูได้จดไว้ปะ
จดแต่ไม่ได้จดละเอียดว่าเสร็จอะ
ไม่ใช่เลขอะไร
ของหนูสองสามหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เนี่ยเศษอันเนี้ย สี่เศษสี่ ของตัวเองเศษสี่ จดกันเอานะของใครของมันไหนมีใครถามอีกไหมคะ
อาจารย์ขอสิบ สิบห้ามิถุนาวันจันทร์ที่สิบห้ามิถุนาหนึ่งสาม
เอ๊ะ อะไรนะพี่
วันขอเลข วันจันทร์ สิบห้ามิถุนาหนึ่งสาม
เดี๋ยวก่อนนะ หาไอ้ตัวนี้เป็นเราจะได้ไปใช้งานได้เท่าไหร่นะพี่สิบห้า
วันจันทร์สิบห้า มิถุนา หนึ่งสาม สองห้าหนึ่งสามวันจันทร์
อ่ะกาลโยกน่าจะเป็นสองตั้งมั้ง กาลโยก หนึ่งสาม อ่ะหนึ่งสามเลขสี่หนึ่งสามเลขสี่ ไม่ใช่
อ๋อมันจะมีตารางของมัน
มีตารางค่ะมีตารางหนูทำตารางไว้
ตารางนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่หมิวเดี๋ยวพี่หมิวแคปแล้วใส่กลุ่มให้นะอ่ะ อ่ะพศ สองห้าหนึ่งสามเพราะถ้าหนึ่งหนึ่งสี่ของหนูว่ามันมันมันสามใช่ไหมของเขาว่าเป็นเศษเป็นมกราคมกุมภามีนาเมษาอ่ะเลยเมษาเท่ากับว่าเขาเศษสอง
เลย
เศษสองนะคะ
อาจารย์ครับเฉพาะเฉพาะเดือนเมษาหรือต้องเฉพาะ สิบห้าเมษ
เมษา
หนึ่งหนึ่งมกราจนถึงสิบห้าเมษาการโยกเสร็จอะไรก็แล้วแต่ต้องถอยเป็นถอยไปปีหนึ่ง
ก่อนก่อนสิบห้าเมษา
ก่อนสิบห้าเมษากับหลังสิบห้าโอเค
สอง
สาม
สองสาม สี่ห้าหก เจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้น เลขนำโชคเขาจะเป็นเจ็ดหนึ่งหกค่ะ นี่ เจ็ดหนึ่งหกนะคะ
อาจารย์คะหนูขอรบกวนหน่อยเพราะว่าพอดีหนูมีหลานสองคนเกิดกุมภาปีเนี้ยค่ะ เลยอยากจะรู้
วันที่
คนแรกเกิดวันที่หกวันอาทิตย์เอ้ยเออใช่วันอาทิตย์ที่หก
หกกุมภา
กุมภาคนที่สองเกิดวันที่ยี่สิบสาม
กุมภาพันธ์นี้
ใช่ค่ะ
ปีนี้หกวันนี้ปีนี้หกห้าใช่ไหมคะ ปีนี้หกห้า หกห้าเศษห้าน้องต้องเป็นเศษสี่ ต้องเป็นเศษสี่เพราะเกิดเดือนกุมภานะ กระโยกปีนี้เศษห้า นะคะน้องเศษสี่อีกคนเกิดวันอะไรอ่ะ
ยี่สิบสามวันพุธที่ยี่สิบสามกุมภา
กุมภาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเศษเดียวกันเลย โอ้
ตอนนี้ก็เริ่มเดียวกัน
อืม
ไอไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย ไอคนเนี้ย ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
เลี้ยงง่ายไหม
อืมก็ง่ายนะคะ
อีกคนหนึ่งอ่ะเกิดเกิดวันอะไร
เกิดวันพุธค่ะคนหนึ่ง
ไอไอผู้นี้เลี้ยงยากไหม
แต่วันพุธเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะก็จะแบบขี้อ้อนนิดนึง
ป่วย ป่วยไหม
ไม่เลยค่ะแข็งแรง
ลองลองสังเกตนะไอเด็กสองคนเนี่ยไอคนเนี้ยจะเลี้ยงยากหน่อย
หมายถึงคนไหน
คนผู้หญิง
ไอผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเขาเกิดโลกาวินาศ อันนี้เขากดเขาก็เกิดตำแหน่งดีวันอาทิตย์ จะไม่บอกเขานะ
อ๋อ อ๋อเราต้องดูวัน
แต่ให้แค่รู้ว่าไอ้น้องผู้หญิงอะเกิดวันพุธใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยวันพุธมันเป็นโลกาวินาศ
ลองดู
โลกาวินาศแต่ผู้ชายอะใครดูนะต่อไปผู้ชายอะจะเลี้ยงง่ายแล้วเขาจะเขาจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆคือชีวิตเขาจะดีอะ
ก็คืออันนี้
อันนี้ลูกลูกคนเดียวกันปะ ลูกคนละคน
คนละคนละคนพี่
คนละครอบครัวใช่ปะ
อ๋อพี่น้องคนละคน
ใช่ใช่ค่ะ
หนูต้องสังเกตหนูนะหนูดูลองสังเกตนะคะสองครอบครัวเนี้ยลองดู เอาเอาเนี่ยเก็บสถิติเลย
ค่ะ
ไอ้เด็กคนเนี้ยว่านอนสอนง่ายไอ้เด็กคนเนี้ยดื้อ
อืมหมายถึงก็คือตัวเลขไอ้นี่เดียวกัน
จริง แล้วเนี่ยไอ้เนี่ยเลี้ยงให้ดีๆเหอะ
แต่อยู่ที่วันเกิด
เลี้ยงดีๆอย่าอย่าไปอย่าไป กดดันเขามากค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดื้อ ไอ้เนี่ย ไอ้นี่จะว่าง่ายหน่อย เพราะเขาอยู่ตำแหน่งเขาเกิดมาตำแหน่งคนที่เกิดตำแหน่งดีเนี่ย
หมายถึงวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเหมือนก็ส่งเสริมเขาในตัวใช่ อย่างของของของหนูใช่ไหมคะของหนูเนี่ย เฟสสามสี่ห้าหก เจ็ดหนึ่งสอง หนูว่าเกิดวันพุธเป็นอลิ
อะไร อ๋อ
อลิก็ไม่ค่อยดีเหนื่อยที่หาย ทุกอย่างทำด้วยตัวเองหมดเลยเงินก็หาเอง
ไปไป
ผัวก็ไม่เลี้ยง
ก็ก็ของของผมอะเลขสามวันอังคารผมตกทุกขังเนี่ยครับ
ไปไป
อย่างนี้มัน
ไม่ของของตัวเองไปดูไปดูไปดูได้ค่ะว่า
ครับ
ถ้าในเจ็ดตัวพี่หมิวลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมา
ครับ
มันใช้ได้เพราะ Android ตั้งเจ็ดตัวเก้าฐานเลย
อ๋อ อ๋อ
ของพลโชติอะค่ะแล้วดูที่ว่าห้ามอาคารห้ามตกขีนะมรณะ
ครับ
ห้ามตกขีนะมรณะอลิ พยายะ ถ้าถ้าไม่ตกถ้าไม่ตกสามภพนี้นะถือว่าตัวเองเกิดเกิดใช้ได้
อย่างอย่างนี้ถ้าเป็นของอาจารย์เนี่ยเกิดตัวเลขเป็นอย่างนักสู้เลยนะ
ไอ้นี้เหรอเดี๋ยวมันพูดหมิวบอกเลยว่าชีวิตนี่มีแต่การต่อสู้
ใช่ไหม
เดินทางตลอดคือแบบอยู่บ้านไม่ได้ร้อน ต้องออกข้างนอกแล้วแบบว่า ทุกอย่างนี่ ท่านจะหากินเองแต่เด็กอะเป็นคนที่แบบ
เออแบบ
ไม่ไม่
อยากทำ
ไม่พึ่งพาใครอะ
แล้วใจก็คืออยากทำเองด้วยใช่ไหม
จริงๆอยากขอแต่มันไม่ไม่มีคนให้ขอไง
แต่ไม่อยาก
<laughs> เออ
อ๋อ
อยากขอแต่ไม่มีคนให้ขอมันก็เลยทำให้เราเหนื่อยเพราะมันอลิไง
เออ
มีแต่ลูกชายหนูอ่ะ มันเกิดวันเสาร์
เออแต่เนี่ย แจ่มเลยเนี่ย
แม่งอย่างกับราชาเลย ป้ามาป้ามาอยู่เงี้ยป้ามาป้ามาอยู่เงี้ย เรียนหมออยู่เรียนหมออินเตอร์ธรรมศาสตร์
ดี
อยู่ปีสามแล้ว
เก่ง
ชีวิตมันโคตรสบายอ่ะ เหมือนอีพ่อมันเหมือนกันอีพ่อมันไม่เกิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยคาบเกี่ยวอยู่ข้างบนเลยมันสองคนโคตรสบายอ่ะ มีพี่หมีว่าเหนื่อยขี้เก่งเลย
อ๋อตก ตกอะไร
วันเกิดไง เออวันเกิดเรา
อ๋อ
ศาสตร์นี้ถ้าใครสนใจนะมาเรียนส่วนตัวให้หมิวได้เพราะว่าพี่หมิวเปิดสอนเปิดเปิดสอนส่วนตัวนะคะเปิดสอนส่วนตัว เพราะว่า หนูดูนะไอ้หนอ มีวิธีแก้ไอ้เด็กผู้หญิงเนี่ย
ใช่หนูเลย
เนี่ย
เออเราต้องทำยังไง
มีวิธีแก้ หาชื่อให้มันอยู่บนหัวตุ๊กตาไขนาม
อ๋
อ๋อ
เพื่อล้างเพื่อล้างที่มัน
อ
ตอนนี้ยังทำยังเร็ว
เอออายุยังน้อย
อายุยังน้อย
อ๋อคือตั้งตั้งเปลี่ยนชื่อใช่ไหมครับตั้งชื่อ
จ้ะ
ตั้งแต่เด็กเลย
ให้ให้ให้อยู่ใน
ตอนนี้เขาไม่กี่เดือนยังไม่ถึงปีถูกไหม
ใช่เขาชื่อเชอรีนนะได้ไหมอาจารย์
เขียนไงอ่ะ
ดูใหม่อ่ะ
เอ่อสระเอชอกระเชอค่ะ
เธอเขียนไงว่าพี่
เอ่อเหมือนเหมือนนอนเนนแต่ว่าเป็นมอม้า
นอนเนนมีก็
มอแต่ว่าข้างหลังเป็นมอม้านะคะ
ถอถุงแล้วก็มาม้า
แล้วนอน
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่
ถอถุงมอม้า
<laughs> เชอเชอ
ออ่าง
ใช่ อ่า
ลอลิงค่ะ
อันนี้คือชื่อจริงเหรอคะ
ค่ะ
อะไรมีกระลันป่ะ
สระอิค่ะ
เชอริเชอริ
แล้วก็นอหนูและนอนเนนกรันค่ะ
เชอริน
นอนเรียนกันนะอ๋อ
เชอริน
ชื่อเพราะมากเลยอ่ะ นะน้องคนนี้มีวิธีแก้ เพราะว่าหนึ่งถ้าไม่แก้ ต่อไปจะป่วย อดอดแอดหรือจะเลี้ยงยากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะตกคนนี้ให้ระวังดีๆเลี้ยงดีๆใกล้ชิดหน่อยนะ เชอรีน เดี๋ยวดูในภูมิทักษะนะว่า ภูมิทักษะเขา
อย่างนี้ดูชื่อแล้วก็ต้องนามสกุลใช่ไหมอาจารย์หรือว่าชื่อ
เออถ้าอันนี้อันนี้เราเพราะเขามีชื่อแล้ว
เอาชื่ออ๋ออ๋ออ๋อมีชื่อแล้ว
เราก็เช็คเช็คแค่ชื่อก่อน เช็คแค่ชื่อก่อนเราก็จะดูว่าเชอรีน เชอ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 
ชอกับเชอ
ชอกเชย เชอ อังคารอ่ะเชอ
ได้เห็น ชอกับเชอ
เอาเราเราแค่พ้องเสียงก่อนเพราะว่า เขาเขาตั้งมาใช่ป่ะเราก็เอาเชอ
อ๋อ
อืม
ชอชอ
เนี่ยเชอเชอ
เออ
เชออันนี้ตัวเชอ
อืม
ลีน ลีนเลขสี่
อืม
ลีนเนี่ยมันอยู่ในภูมิราหูลอลิงถูกไหม ราหูกับเลขสี่เป็นเลขภูมิเดียวกัน ขึ้นมานี่เลยลงนี่
อืม
ไปหาที่เดิม
ใครดูเหอะ ระวังป่วย
เออลงไปหาที่เดิมเลยอะ
เชอ เชอเชอไม่ต้องเปลี่ยน เชอไม่ต้องเปลี่ยนเพราะน้องใช้ได้ อ่าถ้าถ้าเราแตกเป็นตัวเลยนะถ้าแตกเป็นตัวนะสระเอออ่างตัวนี้ตรงเนี้ยนอนเนน
คืออะไรอ่ะ
ถือว่าขึ้นอย่างนี้ขึ้นหัวแต่ถ้าลงแบบเนี้ยชีวิตต่อไปเขาจะแย่ดูเหมือนจะดีเหมือนสอบได้แล้วพอเรียนเรียนไปแล้วกูออกกลางคันประมาณเนี้ย เนี่ยชื่อมีผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับชีวิต
ก็คือเปลี่ยนเชอใช้ได้แต่ข้างหลังลิง